สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับมื้อนี้พามาผัดปลาไหลครับพี่น้องมื้อนี้ได้ปลาไหลมา2ตัวนะครับ มื้อนี้สิมาผัดแบบ บ่มีกระดูกนะพี่น้องเลาะเอาแต่เนื้อนะครับมื้อนี้ สูตรนี้ก็ ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องเวลากินนี่ กินสะดวกกินง่ายครับพี่น้องรสชาติอร่อยนะครับ เดี๋ยวมีขั้นตอนแบบใดเดี๋ยวไปติดตามรับชมครับผม ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ก็ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนกันเลยครับ ขั้นตอนแรกอะ ผ่าด้านหลังเด้อพี่น้อง เอาตะปูตอกจิกไว้ครับบ่ให้มันขยับนะครับ แล้วก็ผ่าด้านหลังกรีดลงมาตามร่องกระดูกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ควักไส้ออกนะครับ แล้วก็ ตัดส่วนกระดูกนะครับอีกด้าน ออกไปนะครับเพื่อให้เหลือแต่เนื้อนะครับ ค่อยๆเลาะ ก็ต้องประณีตจักหน่อยนะพี่น้องนะครับค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็สะดวกในการกินนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง หลังจากเราเลาะ กระดูกนะครับก็เอาไส้ออกให้เรียบร้อยนะครับก็สิได้หน้าตาประมาณนี้พี่น้อง เหลือแต่เนื้อล้วนๆนะครับ มื้อนี้สิ ผัด2ตัวนะพี่น้องมื้อนี้สิมาผัดเผ็ดปลาไหล2ตัว จะเฮ็ดคือเก่าแหละครับพี่น้อง จิกไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ตัดด้านหัวลงไปพอประมาณนะครับบ่ให้ขาดนะครับเพื่อจะได้มีหม่องจับนะครับ หลังจากนั้นเราก็กรีดด้านหลัง เลาะตาม กระดูกนะครับ ใส่ปลายมีดแนบกับกระดูกแล้วก็ กรีดมายาวๆเลยครับ ระวังมือนะครับพี่น้อง นี่ครับพอแล่ออกแล้วประมาณนี้ เราก็ ใส่มีด เลาะกระดูก ไปอีกด้านหนึงนะครับนี่ครับค่อยๆกรีดกรีดกรีดออกไปนะครับ หลังจากนั้นก็สิเหลือแต่ เนื้อล้วนๆนะครับตัดส่วนหางออกนะครับพี่น้องส่วนหางกับส่วนหัวเดี๋ยวสิเก็บไปทะย่างนะครับย่างเกลือ มื้อนี้สิเฮ็ดแต่ เนื้อล้วนๆเลยนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นก็เตรียมเอาไปล้างทำความสะอาดครับพี่น้อง นี่ครับ2ตัวก็พอครับพี่น้อง อันนี้ผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ส่วนกระดูกนี่ครับ ก็ล้างเลือดล้างหยังออกเรียบร้อยครับเอาไว้จะหมักเกลือ นะครับ ส่วนเนื้อนี่ครับงามๆนี่ เดี๋ยวไปเตรียมหั่นกันครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็เอาปลาไหลของเรานี่มาหั่นเป็นชิ้นพอประมาณนะพี่น้อง บ่ใหญ่แรงนะครับแล้วก็บ่น้อยแรงเนาะครับ เวลาเราผัดแล้วมันก็สิหดตัวลงนะครับพี่น้อง คันชิ้นน้อยหลายมันก็บ่เป็นตากินนะครับ เวลาผัดมันก็สิเละสิมุ่นนะครับ ก็ใส่ ชิ้นพอประมาณนะครับสิอยากใหญ่ๆจักหน่อยนะครับ นี่ครับ ถ้าสิเอาไปประยุกต์เฮ็ดแนวเมนูอื่นก็ได้นะพี่น้อง สิเอาไปย่างก็ ย่างแบบเนื้อล้วนๆคือปลาไหลญี่ปุ่นเลยครับ แบบนี้สิกินง่ายครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวไปเตรียมเครื่องผัดกันเลยครับบัดนี้ นี่ก็สิใส่เป็น พริกตะไคร้นะครับข่ากับกระเทียมนะครับ ใส่เกลือจักหน่อย ส่วนพริกแกงเราก็ใส่เด้อพี่น้องพริกแกงอันนี้สิไปผสมกับพริกแกงอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราสิใส่มื้อนี้ก็คือ ดีปลีนะครับ ดีปลีที่ปลูกไว้ข้างบ้านนี่พี่น้อง ก็สิใส่ลูกอ่อนของดีปลีครับกับยอดดีปลีนะครับ ใส่ลงไปนำจักหน่อย มาเริ่มผัดกันเลยครับพี่น้องบัดนี้ ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับ แล้วก็ เอาพริกแกงนะครับพริกแกงที่เราซื้อมาเนี่ย พริกแกงเผ็ดนะครับ ลงไปผัด แล้วก็ใส่พริกแกงที่เราตำเพิ่มลงไปพี่น้องเพื่อความ จัดจ้านนะครับ ผัดพริกแกงให้หอมนะครับ น้ำมันแห้งก็เติมน้ำจักหน่อยครับพี่น้อง เติมน้ำลงไปจักหน่อยคั่วไปอีกจักหน่อยแล้วก็ เอาเนื้อปลาที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยครับ นะครับเนื้อปลาที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วพี่น้องสิบ่มีเลือดนะครับ บ่มีเลือดบ่มีเมือกนะครับ เพราะว่าเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ผัดไปพอประมาณนึงนะครับแล้วก็เริ่มปรุงรสนะครับ ซีอิ๊วขาวซอสหอยนะครับ แล้วก็ กระชับรสชาติด้วยผงปรุงรสนิดหน่อยนะครับ ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่เด้อพี่น้อง ส่วนน้ำตาลสิบ่ใส่เด้อครับน้ำตาล สิเฮ็ด ผัดเผ็ดนี่ แต่ว่าถ้าพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบก็ ใส่ลงไปจักหน่อยพอประมาณก็ได้ครับ แต่ว่า สูตรจารกู้นี่สิบ่ใส่เด้อครับ เติมน้ำล้างครกลงไปจักหน่อยครับพี่น้อง น้ำมันแห้ง ทิ้งไว้ให้น้ำเดือดจักหน่อยครับ เนี่ยครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกลงไปครับพี่น้อง เพิ่มสีสันนะครับ กระชาย พริกไทยอ่อนนะครับ ใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไป เพิ่มความหอมนะครับ ดับกลิ่นคาวนะครับ ส่วนผสมก็เริ่มเข้ากันแล้วครับพี่น้อง กลิ่นหอมของเครื่องเทศเราเริ่มกระจายไปบริเวณนี้ หอมไปถึงข้างบ้านเลยพี่น้อง นี่ครับ จากนั้นก็ใส่ดีปลีที่เราเตรียมไว้นะครับพี่น้อง ดีปลี ลูกดีปลีอ่อนกับยอดดีปลีนะครับ อันนี้ก็สิให้ความเผ็ดร้อน คล้ายๆ กับพริกไทยครับ เพิ่มลงไป ชิมรสให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับพี่น้อง ผัดอีกจักหน่อยก็ถือว่าพอแล้วนะครับ ถือว่าเสร็จสิ้นแล้ว จากนั้นก็รอไปเตรียมจัดจานแล้วก็ชิมรสชาติกันพี่น้อง รับรองว่าจัดจ้านแน่นอนครับ เบิ่งสีสันนี่ ถ้าผู้ใดมักน้ำก็เพิ่มน้ำได้นะครับ แต่ว่าผมก็สิเอาแห้งๆ ประมาณนี้ครับพี่น้อง นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปชิมกันเลยครับพี่น้อง ครับผม ส่วนกระดูกนะครับ กับหางกับหัวนี่ก็เอามาโรยเกลือแล้วก็ย่างนะพี่น้อง บ่ได้ทิ้งเด้อครับ กินทุกส่วนนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กินฮ้อนๆ เลยพี่น้อง ถ้าพี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ